ยีนตัวนี้นะครับ ผมบอกได้เลยนะ มันผลิตแค่ 100 ตัวเท่านั้นนะครับ อย่าพลาดเลยนะครับ ตัวนี้มัน Limited Edition จริงๆนะครับ ขอบอก TCB Jeans นะครับ ย่อมาจาก Two Cat Brand Jeans นะครับ แบรนด์นี้นะครับเกิดขึ้นในเมืองเล็กๆ เมืองหนึ่งที่ชื่อว่าเมืองคุราชิกินะครับ เป็นเมืองที่ติดกับทะเลเซโตะนะครับ จังหวัดโอกายาม่านะครับ ดังนั้นก็ไม่ต้องพูดถึงว่าฝีมือของช่างฝีมือในจังหวัดโอกายาม่าเนี่ยเป็นยังไง เพราะว่าโอกายาม่าเนี่ยดังในเรื่องของการผลิตยีนอยู่แล้วนะครับ เมืองเมืองนี้จะมีช่างผู้เชี่ยวชาญด้านการทอผ้าฝ้ายเยอะมากนะครับ แล้วก็ในปีคศ 1965 เนี่ยอิทธิพลของยีนประเทศอเมริกาเนี่ยก็แผ่ขยายไปทั่วโลกนะครับ ซึ่งทำให้ช่างฝีมือในเมืองนี้ มีความสนใจแล้วเขาก็เริ่มเข้าไปศึกษาการตัดเย็บยีนนะครับแบบอเมริกัน แล้วก็มาประยุกต์เป็นเทคนิคในสไตล์ของตัวเองนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมย้อนกลับมาถึงแบรนด์ TCB นิดหนึ่ง แบรนด์ TCB เนี่ยก่อตั้งโดยคุณฮาจิเมะอิโนเอะนะครับซึ่งอิโนเอะซังเนี่ยแกก็ได้ศึกษา pattern ของยีนนะครับตั้งแต่ปี 1900 ถึงปี 1970 แล้วก็นำมาประยุกต์ใช้นะเป็นเทคนิคของตัวเองนะครับ แล้วก็มีการลงทุนเครื่องจักรเก่าๆเนี่ยมาใช้ในโรงงานทำให้การผลิตยีนของแกเนี่ยมีความเป็นพรีเมียมนะครับ แล้วก็เรียบง่าย แล้วก็มีความเป็นวินเทจมากๆนะครับ คือแกจะไม่ได้ดัดแปลง pattern เสื้อผ้ามากเท่าไหร่ แต่แกใช้รูปแบบเก่าๆเนี่ยนำมาใช้โดยตรงเลยนะครับ มันก็ทำให้เกิดเป็นเอกลักษณ์ แล้วก็เป็นที่จดจำของแบรนด์ TCB Jeans ครับ เพื่อนๆคงพอจะเดากันได้นะครับว่า TCB เนี่ยน่าจะตั้งตามแมวที่เจ้าของเลี้ยงไว้แน่ๆเลยนะครับ แมวตัวแรกเนี่ยชื่อว่าแทงโก้นะครับ เป็นแมวตัวสีดำนะครับ แมวตัวนี้เกิดวันเดียวกันแล้วก็เดือนเดียวกันกับคุณอิโนเอะเลยนะครับ ส่วนแมวตัวที่2เนี่ยเป็นแมวตัวเมียนะครับ ชื่อว่าโทระนะครับ แมวตัวนี้เป็นแมวที่คุณอิโนเอะเนี่ยเก็บมาเลี้ยงจากโรงแช่ยีนนะครับ เก็บมาตั้งแต่แรกเกิดยังไม่ได้ลืมตาขึ้นมาเลยนะครับผม ส่วน TCB เนี่ยมันก็มีอีกนัยยะหนึ่งเหมือนกันนะครับ ความหมายของ TCB เนี่ยหมายความว่า taking care of business นะครับ เป็นศัพท์แสลงของ American Teenager นะ เป็นศัพท์แสลงของวัยรุ่นอเมริกันว่าเราจะต้องดูแลกิจการของเราให้ดีที่สุดนะครับ นั่นก็หมายถึงว่า TCB Brand เนี่ยจะต้องใส่ใจในคุณภาพแล้วก็พัฒนางานที่มีคุณภาพให้ผู้บริโภคได้ใช้กันนะครับ ก็เป็นความหมายที่ดีมากๆเลยนะครับ TCBXDENIMIO Collab Jeans นะครับ เป็นการร่วมมือกันนะครับ ระหว่างแบรนด์ TCB และ Denimio นะครับ Inspiration ในการออกแบบยีนตัวนี้ก็เกิดจากช่วงกักตัวนะครับในช่วงโควิด -19 เนี่ยแหละนะครับ เนื่องจากว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยก็ต้องถูกกักตัวอยู่บ้านเนาะเพราะเนื่องจากว่าโควิดมันก็ยังระบาดไม่หยุดนะฮะคราวนี้คุณอิโนเอะเนี่ยก็เลยได้ให้ไอเดียในการพัฒนายีนตัวนี้นะครับ คือเหมือนกับแกนะให้ชื่อว่า Engawa นะครับ Engawa คืออะไรซูชิหน้าปลาตาเดียวเฮ้ยไม่ใช่ Engawa มันคือระเบียงบ้านญี่ปุ่นนะครับ นึกถึงบ้านญี่ปุ่นนะครับ มันมักจะมีระเบียงบ้านญี่ปุ่นนะกว้างๆนะใหญ่ๆนะฮะแล้วก็ปกติคนญี่ปุ่นก็จะไปจิบชานะครับ ชมสวนแล้วก็เล่นกับสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็เหมือนกับเป็นช่วงเวลาที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับ แล้วก็อาจจะทำให้พวกเขาเนี่ยคลายเครียดจากช่วงที่เขาต้องกักตัวอยู่ที่บ้านอะไรลักษณะเนี่ยนะฮะส่วนประกอบของ Engawa นะครับ ประกอบไปด้วยระเบียงไม้แล้วก็ประตูกระดาษนะครับ ความน่าสนใจมันอยู่ที่ประตูกระดาษครับ กระดาษเนี่ยมันมาจากกระดาษชนิดหนึ่งนะครับเขาเรียกว่ากระดาษ Washi นะครับ เป็นกระดาษเก่าแก่ที่คนญี่ปุ่นนะเขาผลิตกันมาต้องนานแล้วนะครับ ค้นพบกันในปีคศ 700 นะครับ สมัยนาระนะ สมัยนั้นนะมันจะเป็นบันทึกกระดาษนะครับ ซึ่งบันทึกกระดาษเหล่านี้มันยังคงทนนะครับอยู่ถึง ปัจจุบันนี้นะครับผม ซึ่งกระดาษตัวนี้มีความน่าสนใจมีราคาค่อนข้างสูงนะครับผม ทางแบรนด์ TCB ก็ได้เอากระดาษตัวนี้นะครับ 32% นะครับ มาทอกับผ้าฝ้ายนะครับ 68% นะครับ ก็เกิดมาเป็นผ้าใหม่ขึ้นมา เรียกว่า ผ้า Washi นะครับผม ซึ่งผ้าตัวนี้จะมีความแข็งแรงเหนียวมากๆนะครับ แล้วก็จะไม่ค่อยยืดหยุ่นเท่าไหร่นะครับ จะออกแข็งๆหยาบๆหน่อยนะครับ แต่ที่สำคัญนะครับ ผ้าตัวนี้เวลาเราพับขยำขยำเนี่ยมันดูคล้ายๆกระดาษเลย ดังนั้นเพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะครับ ยีนตัวนี้เฟดเร็วแน่นอนนะครับ อะไรที่มันเข้าข้อเนี่ย ผมว่ามันน่าจะเข้าได้ไว เพราะว่ามันมีใยของกระดาษอยู่ ครับมาตอนนี้ยีนอยู่ที่โต๊ะรีวิวแล้วนะครับ เรามาเริ่มดูจากตัวป้ายด้านหลังก่อนเลยนะครับ ป้ายด้านหลังเนี่ยเป็น กระดาษปะเก็นนะครับผม ซึ่งกระดาษปะเก็นตัวนี้ก็จะสกรีนด้วยสีแดงนะครับ เป็นลวดลายแมวนะครับ แล้วก็ มีหมวกฟางนะ แล้วก็แมวเนี่ยก็เล่นอยู่ที่ริมระเบียงนะก็คือ Engawa นี่แหละนะ แล้วก็มีต้นไม้มีด้วงนะ แล้วก็มีรองเท้าแตะทิ้งอยู่2คู่นะครับ ให้บรรยากาศเหมือนอารมณ์หน้าร้อนมากๆเลยนะครับ ดูแล้วก็จะรู้สึกผ่อนคลายนะครับ คราวนี้เราก็มาดูตรงบริเวณกระเป๋าหลัง กระเป๋าหลังก็เป็นแบบเรียบๆง่ายๆนะครับ เป็นกระเป๋าหลังใบใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีหมุดซ่อนอยู่2ตัวนะครับ ไม่มีลวดลายนะครับ เรียบง่ายมากๆนะฮะ ทีนี้เรามาดูด้านหน้ากันดีกว่า ด้านหน้าเนี่ยครับก็จะประกอบไปด้วยกระดุม 5 เม็ดด้วยกันนะครับ 5 เม็ดนี้ก็จะประกอบไปด้วยนี่ตัวอักษรที่เขียนว่า Two Cat Brand OJK OJK ก็น่าจะมาจากโอกายาม่านะครับแล้วก็มาดูหมุดกระเป๋านะครับหมุดกระเป๋าเป็นหมุดทองแดงอย่างนี้นะฮะแล้วก็พลิกมาดูด้านหลังก็จะมีคำว่า Universal เขียนอยู่นะครับ มาดูตรง coin pocket ครับ ตรง coin pocket เนี่ยก็หมุด ทองแดง2ตัวนะครับแล้วก็มีริมด้านในนะฮะแล้วก็ตรงเนี้ยตรง แท็บตรงนี้น่าสนใจมากๆเป็นแท็บสีขาวนะแล้วก็มีขีดทั้งหมด3ขีดนะครับพลิกมาตรงนี้ก็ เป็นแท็บสีขาวมีขีด3ขีดเหมือนกันซึ่งตรงนี้แปลกมากปกติทุกแบรนด์เขาจะเอาแท็บเนี่ยไปใส่ไว้ที่ตรงกระเป๋าหลังใช่ไหมแต่ตรงนี้อยู่ตรง coin pocket นะครับน่าสนใจมากๆทีนี้เรามาดูผ้าซับในด้านใน ผ้าซับในด้านในเนี่ยน่าจะเป็นเอกลักษณ์ของยีน limited ตัวนี้เลยนะครับเพราะว่าตัวนี้มันมาจาก pattern ของกระดาษญี่ปุ่นนะครับซึ่งถ้าเกิดเวลาเราไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นแล้วเราไปดูพวกงานศิลปะหรืองานสถาปัตยกรรมเนี่ย pattern พวกนี้ เราจะเห็นอยู่นะครับแล้วก็จะมีความซับซ้อนเนาะแล้วก็เป็นการทอที่มีความละเอียดมากๆเลยฮะเป็นผ้าฝ้ายนะสวยงามนะครับผม ทีนี้มาดูตรง care tag ครับ care tag ตรงนี้ก็จะเขียนว่า TCB Jeans นะครับ Built in Japan นะครับเป็นผ้า cotton 68% นะครับแล้วก็เป็นกระดาษญี่ปุ่นก็คือกระดาษ Washi เนี่ย 32% ด้วยกัน โอเคทีนี้มาดูเรื่องรูปทรง รูปทรงก็อย่างที่บอกไปนะครับมันก็เป็นทรงเอวสูงนะครับแล้วก็ตรงช่วงนี้ก็จะค่อนข้างกว้างนิดนึงนะครับแล้วมันก็จะค่อยๆสอบลงมาจนถึงตรงบริเวณปลายขานะ ทีนี้มาดูริม ริมตรงนี้เป็นริมแดงนะครับ ความกว้างของริมก็สวยงามกำลังดีนะครับตรงลูกโซ่นี่ก็จะเป็นลูกโซ่สีน้ำตาลนะครับมันไม่ได้ออกทองๆนะมันดูเป็นน้ำตาลน้ำตาลนะครับทอสวยงาม ฝั่งโค้งก็จะเป็น ลูกโซ่สีน้ำตาลเย็บกับด้ายสีขาวนะครับ ก็โดยภาพรวมเนี่ยถือว่าเป็น ยีนที่ดีมากๆแล้วก็เอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งนี่ เวลาจับเนี่ยมันจะรู้สึกได้ถึงความเหนียว ของตัวยีนนะฮะแล้วก็มันเหมือนมันจะมีแบบเขาเรียกว่าความรู้สึก ความเป็นกระดาษนิดนึงนิดนึงอ่ะนะเนี่ยแล้วเวลาพอเราจับผ้ายีนมารีดดูเนี่ย ผมว่ามันเป็นยีนที่น่าจะยับง่ายอยู่อะทำให้คือเวลาเราปั้นเฟดเนี่ยผมว่าเฟดกระจุยกระจายแน่นอนครับสำหรับตัวนี้
エコー。
ปกตินะครับ ผ้า Washi เนี่ยจะมีต้นทุนในการผลิตที่แพงมากๆเลยนะครับ แต่ TCB เองเนี่ยก็ยังขายยีนตัวนี้ในราคาที่สมเหตุสมผลนะครับ ราคาก็ไม่ได้สูงมากนะครับ แล้วก็รูปทรงของยีนตัวนี้นะครับ ก็เป็นยีนเอวสูงนะครับ ในข้อมูลเนี่ยเขาเขียนไว้ว่าเป็นเอวปานกลางถึงเอวสูง แต่จากที่ผมใส่ดูอ่ะผมว่านะเรียกว่าเอวสูงดีกว่า เพราะมันสูงจริง แล้วก็ cutting ของยีนตัวนี้เป็นทรงเรียกว่า relax taper นะครับ ตรงบริเวณต้นขาเนี่ยจะค่อนข้างกว้างๆหน่อยนะครับ แล้วก็สอบลงมาถึงปลายขานะครับ แต่เวลาเราใส่เนี่ยเรารู้สึกว่าใส่สบาย เพราะว่าตรงช่วงต้นขามันจะกว้างใส่แล้วมันจะรู้สึกไม่ร้อนนะครับ แล้วก็ความหนาของผ้าเนี่ยจะเป็นความหนาเพียงแค่ 12 ออนซ์เท่านั้นเองนะครับ เวลาเราใส่เราก็จะรู้สึกสบายนะครับ ผ่อนคลายแล้วก็ใส่ไปนั่งจิบชาที่ตรงระเบียงนะครับ ตรง Engawa นะครับ ที่สำคัญนะครับเพื่อนๆยีนตัวนี้นะครับ ผมบอกได้เลยนะ มันผลิตแค่ 100 ตัวเท่านั้นนะครับ อย่าพลาดเลยนะครับ ตัวนี้มัน Limited Edition จริงๆนะครับ ขอบอก ครับเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆมาคุยกันถึงเรื่องส่วนลดของ Denimio กันดีกว่านะครับ ในวันที่ 18 ถึง 24 กันยายนนี้นะครับอย่าลืม login เข้าไปใน Denimio นะครับ หรือใครยังไม่ได้สมัครสมาชิกก็รีบสมัครสมาชิกนะครับ เข้าไปเลือกซื้อกางเกงยีนนะครับ แล้วก็คีย์ส่วนลด Denimio Eakko นะครับ รับส่วนลดพิเศษ 12% นะครับ เฉพาะลูกค้าในประเทศไทยนะครับ แล้วก็ส่วนลดเนี่ยสามารถใช้ร่วมกับ Point Credit ที่ทุกคนสะสมกันมาได้ด้วยนะครับ โปรโมชั่นนี้มีแค่ 18 ถึง 24 กันยายนนี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็ยีนบางแบรนด์ไม่เข้าร่วมนะครับ เช่น Momotaro Japan Blue Red Moon Pivot River Bogus Plus แล้วก็ Bus Rixon นะครับอันนี้จะไม่เข้าร่วม แล้วก็ยีนพิเศษบางรุ่นของ Sugar Cane นะครับ ของ Samurai แล้วก็ของ Studio d Artisan ก็ไม่เข้าร่วมนะครับ แต่ไม่ต้องกังวลคือถ้าเกิดเราคีย์ส่วนลดเข้าไปแล้วมันปฏิเสธมา อันนั้นหมายถึงว่ายีนตัวนั้นน่ะมันไม่เข้าร่วมนะครับ แต่สิทธิเนี้ยผมว่านะควรเอามาซื้อตัวนี้ครับ เอามาซื้อ TCBXDENIMIO เนี่ยผ้า Washi นะครับ ไม่ควรพลาดเด็ดขาดนะครับ กับยีน limited อย่างนี้นะครับ แค่100ตัวเท่านั้นนะครับ โอเค สุดท้ายนะครับ ขอขอบคุณ Denimio นะครับ ที่เปิดโอกาสให้เราได้รีวิวยีนดีๆ อย่างนี้แล้วก็ Limited Edition อย่างนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณนายแบบทั้ง2ตัวนะครับ ก็คือ ลีโอนะครับ แล้วก็คอปเปอร์นะครับ ที่กระโจนออกไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ
エコ。